ต้องบอกว่า Lisa เนี่ยนะคะเป็นความร่วมสมัยของจริงเลยล่ะค่ะ แล้วน้องนะคะยังเป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ในบ้านสามารถพูดคุยเรื่องเดียวกันได้ เพราะอย่างแอดเองเนี่ยอากงก็ยังชอบ Lisa เลยนะคะ สามารถเอาน้องเนี่ยมาเป็นเรื่องเดียวที่คนต่างเพศต่างวัยเนี่ยจะคุยกันได้ด้วยค่ะ คราวนี้ไปดูที่จีนกันบ้างนะคะ เขามียูทูบเบอร์ชื่อดังของเขานะคะ ก็เอาคลิปมาลงค่ะ คราวนี้มันมีไอเดียที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปคุยกับผู้สูงวัยนะคะ และผู้สูงวัยก็คือคุณยายเนี่ยบอกว่า กลัวว่าจะถูกยึดที่ออกกำลังไปนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
就来广场上抢地盘。
你咋不叫？
不干，需要一个未来下法规。
ก็มีการคุยๆกันระหว่างคุณยายกับยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวจีนคนนี้นะคะ ก็เลยบอกว่าหรือว่าจะต้องสอนเต้นแบบ Lisa ซะแล้วนะคะ คนรุ่นใหม่ถึงจะสนใจ คราวนี้ค่ะ ก็เลยต้องมานั่งเปิดดูคลิปน้องกันนะ คุณยายดูแล้วบอกว่าแหมเขินจริงๆแต่ละท่า ฉันคงสอนไม่ไหวนะคะ แต่ว่าสนใจ เชื่อว่า Lisa นี่แหละที่จะดึงคนรุ่นใหม่นะคะ มาพื้นที่เต้นตรงนี้ได้ค่ะ ก็เลยบอกว่างั้นก็น่าจะต้องหาคนที่มาสอนเต้นหน่อย แต่ว่าเต้นแบบ Lisa เนี่ยแหละนะคะ เชื่อว่าจะมีคนสนใจเยอะค่ะ แล้วก็จะสามารถเขาเรียกว่ายังไงอะปกป้องพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ได้ ก็คือเป็นเหมือนพื้นที่วัฒนธรรมของเขาอะนะคะ แอดขอเล่าประสบการณ์หน่อยนะคะ เคยไปที่เฉิงตูของจีนมาค่ะ ต้องบอกว่าการออกกำลังกายของเขาในแต่ละวันเนี่ยสำคัญมากๆ ขนาดเป็นสเกดูลชีวิตประจำวันเลยนะ แต่ค่ะพื้นที่การออกกำลังกายจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างกลุ่มคนรุ่นใหม่วัยรุ่นหน่อย เขาก็อาจจะมีที่ของเขา มีสตูดิโอขึ้นในห้างอะไรก็ว่ากันไปจับกลุ่ม แต่สำหรับผู้สูงวัยนะคะ ต้องบอกว่าเยอะมากๆ คือพอตกบ่ายตกเย็นนะคะ คือเมืองจีนนี่เขาไม่ได้แดดแรงอยู่แล้วเนาะ มันก็จะอึมครึมตลอดวัน อันนี้ที่เฉิงตูที่แอดไปนะ เขาก็จะมาออกกำลังกายใต้ต้นไม้กันแล้วค่ะ ก็จะมีเป็นลานกว้างๆหลายแห่ง หรือว่าเป็นพื้นที่ริมถนน เป็นฟุตบาทใหญ่ๆนะ คือถ้ามองด้วยสายตานะคะ มองกวาดๆไปเนี่ย คือเห็นที่ สามถึงสี่ กลุ่มเลยนะ เขาก็จะแบบอยู่เยื้องๆถัดๆไป แล้วเขาก็จะมีสเต็ปลีลาการเต้นไม่เหมือนกัน เรียกได้ว่าเปิดเพลงชนกันเลยล่ะค่ะ ก็เลยไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่เห็นยูทูบเบอร์คนนี้นะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้สูงวัยกับพื้นที่เต้น เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะในชีวิตของชาวจีนเขาเลยนะคะ ก็นี่แหละก็เลยมีไอเดียว่าขนาดอาม่านะ คุณย่าคุณยายก็ยังรู้จักนะคะเสี่ยวซ่าเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาคลิปเสี่ยวซ่ามาเนี่ย เชื่อว่าจะดึงคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็เรียกว่าอาจจะเป็นผู้สูงวัยที่แบบใจวัยรุ่นก็ได้ ให้มาออกกำลังกายไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า เอ่อเขาเรียกว่ากระแสของน้องเนาะ Power of Lisa เนี่ยคือแรงทุกทางจริงๆ แล้วก็เป็นในด้านดีซะเยอะด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเนาะหลังจากที่มีกระแสอย่างคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อ่ะให้กำลังใจสาวๆ Blackpink กันด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องช่วยกัน respect Blackpink ด้วยนะคะ วันนี้เป็นข่าวดีๆมาบอกกันให้แบบดูอะไรสบายๆใจบ้างเนาะอ่ะวันนี้แอดไปก่อนสวัสดีค่ะ